ช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทยช่อง9และช่องตลาดหลักทรัพย์ประจำวันอังคารที่10กุมภาพันธ์2569ากันนะครับแนวทางหวยหุ้นไทยวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่6นะครับชุดเจาะครับวันนี้จัดไป0 4 0 6 0 9 4 6 4 9นยแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับพี่พี่ผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องสามารถสมัครมาชิกรายเดือนกับทางช่องได้เลยนะครับช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ